อย่าไปคิดเยอะครับชีวิตเรา เราควรดีใจในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ด้วยซ้ำไป เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เรามีความคิดมีความอ่าน แล้วก็ได้เกิดมาเจอพระพุทธศาสนาที่ประเสริฐอย่างนี้ เราควรจะดีใจที่เราได้เกิดมาแก้ตัว เพื่อที่จะไม่กลับลงไปสู่อบายภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางคนคิดว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นความทุกข์ ก็ใช่ครับ เป็นความทุกข์ เมื่อมีความทุกข์แล้วเราก็มีทางแก้ โดยมีหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาของเรานี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ให้เรายึดถือและปฏิบัติกัน ถ้าใครปฏิบัติได้ ยึดถือตามหลักคำสอนพุทธศาสนาได้ การเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ก็ไม่เสียชาติจะเกิด แต่ถ้าใครเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ยังไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนา ยังเป็นคนชั่วคนเลว เป็นคนเห็นแก่ตัว เป็นคนที่ผิดศีลทุกข้อ นั่นก็เตรียมตัวครับ เราได้กลับลงไปสู่ที่เดิม เหมือนเดิมอีกเช่นเคย นั่นคืออบายภูมิภพทั้งสี่ แต่ถ้าใครเกิดมาแล้ว มีความคิดความอ่าน มีความตระหนักว่าเราไม่อยากกลับไปเกิดในอบายภูมิภพอีกแล้ว เราต้องเดินหน้าขึ้นสู่ที่สูงตลอด ทุกคนนั้นก็ต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนา อันมีคำสอนอันแท้จริงในเรื่องของอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด เรื่องของทานศีลภาวนานะครับ การวางจิต การที่เรานี้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ตรงนี้แหละครับ ผมมองว่าสำหรับความคิดผมนะ ผมมองว่าเราไม่กลับไปสู่อบายภูมิภพทั้งสี่แน่นอน เราควรดีใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อให้เรานี้ได้แก้ตัว ได้ทำแต่ความดี ไม่กลับไปสู่อบายภูมิภพอีก แต่ถ้าใครนั้น ยังที่ทำสิ่งที่เป็นอันชั่วร้าย สิ่งที่ผิดศีลอยู่ ก็ที่แน่นอนครับว่าจิตสุดท้ายเมื่อเราตุยลงไป เราก็ไม่พ้นอบายภูมิภพทั้งสี่แน่ ถึงญาติพี่น้องจะทำบุญให้ขั้นมากมายขนาดไหน หลังจากที่เราตุยไปแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะรับได้อย่างแน่นอน เชื่อเถอะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่ตัวเรา เราต้องทำแต่สิ่งที่ดี ทำแต่ที่เป็นบุญกุศลทั้งนั้น แล้วสิ่งต่างๆนั้น เมื่อจิตเราเป็นบุญแล้ว จิตเราสว่างมีความผ่องใส เชื่อเถอะว่า อบายภูมิภพทั้งสี่นี้เราได้ปิดลงแล้วอย่างแน่นอน